พี่น้อง วันนี้วันพฤหัสบดี ก็ มาทยอยรดน้ำนะพี่น้องนะ รดน้ำ รดส่วนปลายๆมันก่อนชุดใหญ่ข้างในก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไล่เก็บ เอาแค่ ชุดเล็กๆไปก่อนนะวันนี้วันพฤหัส เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์ ก็ซัดชุดใหญ่อีกชุดหนึ่ง วันนี้ก็เก็บพวกมะพร้าวพวกอะไรที่มันอยู่ห่างๆเนี่ยนะพี่น้อง ที่มันอยู่ห่างๆ พวกเนี้ย เพราะว่า เราจะได้ พรุ่งนี้เราจะได้ไปซัดชุดใหญ่ชุดใหญ่เราไม่เหนื่อยนะเพราะเรามี สปริงเกอร์อยู่แล้ว วันนี้ก็เอา ชุดเล็กๆนี่ไปก่อนไล่เก็บให้หมด คนทำไร่นะพี่น้อง ทำแต่ไร่อย่างเดียว กว่าจะเห็น รูปร่างหน้าตามันนะพี่น้อง นี่มันเพิ่งได้เข้าเดือนที่7นะพี่น้อง ปีหนึ่งก็อาจจะยังดูไม่ดีอะพี่น้องเพราะว่า มันยังคงคุมหญ้าไม่มิดเท่าที่ควร ถ้าจะให้ดี2 ปีแน่นอนละ2 ปีแน่นอน2 ปีแต่ถึงนี้ผมดีหน่อยนึงนะ ตรงที่ เราไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำนะเพราะแหล่งน้ำเรา ซัดได้เต็มที่เลย ไม่ต้องกลัวว่า น้ำจะไม่พอหรือว่าน้ำจะหมด เพราะว่าแหล่งน้ำเรา มหาศาลมากเลยนะพี่น้องนะ ดูดยังไงก็ไม่มีหมดหรอกพี่น้อง เจ้าของมันเองมันยังไม่มีปัญญาเอาปลามากินเลยเพราะ น้ำไม่มีสิทธิ์แห้งนะพี่น้องเอ้ย